กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้อยู่กับผมไอทีเอซ่าคือไม่ได้อัพกลับมาอัดคลิปนานมาก คือจะบอกว่าขอเล่า story ก่อนนะครับผม ตั้งแต่ผมลงคลิปไมค์คราฟไปตั้งแต่ช่วงนู้นตั้งแต่เดือนที่แล้วอะแล้วผมก็ไม่มีเวลาลงคลิปเลยเพราะว่างานงานมปลายฮะ เยอะมาก คือแบบการการการสั่งงานเหมือนกับผมว่างอะคือแบบ คือจะสั่งงานเยอะไปไหนอะผมถามจริง แล้วคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็เพิ่งสอบกลางภาคไปเนี่ยผมก็เพิ่งสอบเสร็จเมื่อวานเนี่ย ก็เลยวันนี้ผมก็เลยได้หยุดยาวถึงห้าวันนะครับก็คือมีพฤหัสจนถึงจันทร์นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าไม่รู้จะตัดคลิปทันหรือเปล่า เพราะด้วยความขี้เกียจของผมด้วยกับงานของผมที่แม่งโคตรเยอะเลยครับจานขอถามนะครับจานสั่งงานเหมือนกับผมว่างนะครับผม โอเคครับวันนี้ วันนี้มาทำอะไรหลังจากเราบ่นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม RoV นะครับผมและเห็นคูปองผมไหมครับใช่ครับผมมีอยู่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดคูปองครับผมนั่นแหละครับเราจะมาสุ่มเราจะมาเล่นกิจกรรมนี้กันดีกว่าครับอ่ามาตรงพิเศษครับครับผมกิจกรรม Q l e Wick Arm นะครับผม ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าคูปไม่เกินสามร้อยเก้าสิบเก้าคูปองซึ่ง ก่อนหน้านี้คือผมเติมไปแล้วห้ารอบนึงเดี๋ยวผมพาไปดูไปไปเลยวันนี้เราก็จะมาสุ่มนะครับผมแต่ผมจะไม่ได้รีวิว skin นะเพราะว่า มันกระตุกอ่ะอันนี้ผมพูดจริงเลยคือเวลาเล่นไปอัดไปมันกระตุกมาก ครับผมนี่ก็คือหน้าตาของกิจกรรมนะครับผมก็เหมือนจะแบบ เหมือนของโอเมนน่ะเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือผมเล่นไปแล้วรอบเล่นไปแล้วรอบนึงแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ให้ตอนนั้นนะครับผมก็คือตอนนั้นผมหมดไปร้อยสามสิบคูปองแล้วเอ้ผมหมดไปประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบคูปองเออถูกแล้วหมดไปร้อยสามสิบคูปองนะครับถึงชั้นสามแล้วนะฮะซึ่งอ่ะผมมาพูดถึง ตัวกิจกรรมก่อนคือตอนแรกคือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะมันจะมีอยู่สามบานในชั้นแรกแล้วเราสามารถเลือกได้เลยจะไปบานไหนแล้วมันจะใช้ฟรีหนึ่งครั้งและก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมชั้นแรกก็จะสิบ มั้งเริ่มต้นที่สิบชั้นสองเริ่มต้นที่สิบห้ามั้งผมจำไม่ได้แล้วสุ่มนานแล้วอ่ะกิจกรรมนะครับผมรางวัลจะมีอยู่ฝั่งขวานะครับผมก็จะมีตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้านะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเสียเวลาเยอะไปแล้วครับไปนี่ก็ผมก็เล่นค้างมาถึงตรงนี้แล้วครับหกสิบคูปองครับแล้วครั้งต่อไปผมฟรี ไปไหนดีวะซ้ายหรือขวา หลักสูตรเดิมครับขวาร้ายซ้ายแย่กว่า ไปครับอ้าว ได้แล้ว หกสิบคูปอง นี่ได้แล้ววู้อย่าลืมกดรับรางวัลนะครับได้ได้แล้ว Wicked Arm นะครับผม มาครับ แล้วรอบนี้เราเล่นฟรีนะครับผมเพราะเราสุ่มครบสี่ครั้งครับ กลางแล้วกัน ไป
Nope.
ปึ๊บโอ้โหแปดสิบคูปองเลยเหรอ อ่ะซ้ายแย่กว่า
Nope.
สองแล้วนะร้อยยี่สิบแล้วนะ ผมว่านะ สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองน่าจะได้แค่คิวเลนว่ะ ดูจากสภาพ อืม ถ้า สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองได้แค่คิวเลนงั้นก็ไม่เป็นไร Demonic Creation มันแพงอ่ะ คือมันเริ่มที่ แปดสิบ แล้วไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะ มันแพงมาก อ่า นี่แล้วกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ อันสุดท้ายละ
Nope.
ครับ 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 ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ Demonic Creation ไม่เป็นไรครับ เราหมดไปแล้วสามผมหมดไปแล้ว สามร้อยห้าสิบ บาทจริงนะครับผม คือ สามร้อยห้าสิบ บาท บาทจริงๆอ่ะ แล้วตอนนี้เหลืออยู่ สามสิบเจ็ด คูปอง เพราะฉะนั้นอ่ะ เก็บไว้เป็นที่ระทึกแล้วกันเนาะ นั่นแหละครับ Demonic Creation มันหลอกมันนึกว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองคือไม่เกินทั้งสอง skin ในบ้าโธ่ ก็อย่างนั้นนะครับ คือสรุปสั้นๆนะครับ คิวเลนถ้าคุณดวงดีแบบผม หมดไม่เกิน สองร้อย ครับ เชื่อผมครับ ไม่เกิน สองร้อย บาท ผมรับประกัน ถ้าคุณดวงดีนะ เพราะชั้นสองผมเปิดได้ เปิดได้เลยทีเดียว เปิดได้เลย แต่ถ้าสมมติโชคโชคร้ายหน่อยก็ไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองอย่างที่มันบอกนะครับผม โอเค โอเคครับ Event Reward นี่ Wicked Arm ได้แล้ว เย้ ได้แล้ว เย้ ในที่สุดผมก็มี skin คิวเลนสักทีนะครับผม เย่ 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 รับของรางวัลครับ ลูกแก้วครับ คือกดรับทั้งหมดได้นะ แต่ว่าผมเพื่อความอินดี้ของผมนะครับผมจะกดแบบนี้นะครับ ความโง่ของผมเกิดขึ้นอีกแล้วครับ คือเมื่อกี้เราหมดคิวเลนไปแล้วหกสิบคูปองใช่ปะ แล้วทำไมเราไม่เก็บมาไว้เติม Valor Pass โง่อีกแล้ว เสียค่าโง่อีกแล้ว ลุงนี้เติมห้าสิบบาทก็ดีแล้ว ค่าข้าวผม อย่าอดนะฮะผมไว้เอาเงินไปกินข้าวดีกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าไปไว้ใจปกเกมนะครับผม ลุงเงี้ย ผมเหลือสองสองเก้าเก้าผมเหลือสองเก้าเจ็ดแล้วหมดไปแล้วหกสิบอ่ะ เออ ผมน่าจะเติมอีกหกสิบเพื่อเปิด Valor Pass ได้เลยนะเนี่ย โง่ชิบเป๋งเลยนะครับผมก็บทสรุปของอันนี้นะครับ คืออย่าไปเชื่อแบนเนอร์เกมนะครับผมไม่งั้นคุณจะเสียค่าโง่แบบผมนะครับนี่ผมก็มาโชว์โง่ให้ดูไปหนึ่งทีนะครับผมว่าผมโง่แค่ไหน เครียดเลย จบกันไปแบบเค็มๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้กันนะครับผมส่วนคลิป Minecraft อี พี ที่สร้างบ้านผมก็ตัดเสร็จแล้วแหละแต่ผมไม่ได้ render สักทีเพราะเมมมันผมทะเลาะกับเมมอยู่ช่วงนี้ โอเคครับผมสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไม่รู้คลิปไหนแต่ก็เจอกันในคลิปหน้ากันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย